เออ
สวัสดีครับ จิมมี่เอมี่นะครับ นี่โชว์เหรียญ
ปืนไม่ฆ่าคน
รวยชนะจนเก้าเก้า
กระสุนต่างหากที่ฆ่า นายพลาดอย่างจังสอง
เนื้อสองเคกับ
แต่ฉันเอะใจว่าปืนมันเบา
ลงยาแห่งชาติ
และนายเป็นคนที่เจอหักหลังฉัน
ราคายังไม่ตกนะ บอกเลย เก็บได้รีบเก็บ
อืม
ชมเหรียญกันเนาะ
คือชื่อไอ้เวนนั่นมาคัสแบปติสมันเป็นทนายออฟฟิศอยู่ย่าน
สิ ทีมงานเออสิทธิโชคชัยวัฒน์โคราชอะไรนะครับผมก็ไม่รู้จักเขาแล้ว
ซี บีดี ที่คฤหาสน์หลังใหญ่ในย่านการ์เด้น
แบปติส
ผมก็ไปปิดประมูลเข้ามา
จะเอาเท่าไหร่ถึงจะเลิกยุ่งกับฉันบอกมา
ชอบส่วนตัว
ฉันถูกโกงตัง
ที่เป็นเนื้อสองเคนะ
ลิสถูกฆ่า
หน้ากากเงิน
แสนพอไหม
แสนสาหัสเลย
สวยมาก
ฟังนะลุยส์อาจจะดูบ้าๆไปนิดนึงแต่ฉันชอบมันฉันชอบมันมากมันเป็นคู่
หน้ากากเงินดูจมูก
ห้าแสนให้ตายสิแพงมากแต่ฉันรับได้
เหรียญมีชีวิต ต่อจากไอเหรียญรุ่นสิทธิโชค
แต่ฉันรับไม่ได้
เฮ้ยจิมมี่เดี๋ยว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 
แม่งเอ้ย
นี้ อันนี้น่าจะเป็นสัตตะนะ นี่ลงยาธงชาติ เนื้อสตะลงยาธงชาติ รวยชนะจนเก้าเก้านะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน โค้ดห้าแปดสอง ดูหน้าหลวงพ่อ ลงยาสวยจริงๆรุ่นนี้ สวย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  รุ่นนี้ ได้รีบเก็บเด้อ พระรุ่นใหม่ออกมาเยอะแต่ผมชอบ รุ่นเนี้ย เป็นทำหน้าบล็อกหลวงพ่อสวยมาก ดูดิ ดูหน้าหลวงพ่อ
จบแล้วใช่ไหมคะไปแล้วค่ะ
โอเคนะฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ